สบายดีไอ้เนยสบายดีสบายดีมางไม่จะมาแลกเอาไปไั่ดีทางไอ้เพิ่นมายุ่ยามทำข้าวเนาะโอ้ดีอุ้ดีใจมหันตมาเทิงกันแล้วเลยเพิ่นก็เป็นเอจิคิตามมาแต้เพื่อนหลายเพิ่นก็อยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะซาลาว์ในตางเลีนพี่น้องเลยวันนี้เพิ่นก็มา พ็พอตะกิ้อาด็กน้อยลูกๆถึงางคนพี่นองเนาะอ่ะเนยลูกสบายดีลุงแล้วสบายดีแลขอบใจเด้อเนยเอ้าลูกลูกจอมได้มาสบายดีไหมมาสบายขอบใจเด้อขอบใจลุงเลยมายังอันนี้มายังลุกเชบ่อกมามาเนมาเมาเ่ะมาอย่ง

สบายดีสบายดีตนสวยสบายดีตนสวยอุ mm, mm, ้ย mm น้องเต้าคือเฮ็ดเว็บนั้นเฮ็ดดีดีไหมลูกมื่อมื่อนี้มื่อวันอจเมื่อวันยังวันที่เลยมื่อนี้มื่อวันทิีเฮาบ่ได้เข้าโรงเรียนมื่ออื่นวันจันทร์ได้เลิ่อเข้าโรงเรียนเนาะ คลิปนี้เราทุกคนสาวนกจะมาหาผักข้าวให้ลูกๆกินค่ะเด้เบิ้งลูกๆกินข้าวน่วกันเนาะทุกคนนอกเพื่อนไปเอาแอปเขานี่ไอยมแอปเขาอยู่นี่ค่ะโบเห็นเนาะนี่เด็กลูกเด็กนี่แม่ทำเสร็จมือเด็กอายาอยู่าเลยมีลูกตักของกินก่อนเด็กข้าวเลยย่า อ้ายเปิดกดใส่เฮ็ดหยังเอารู้สิฮเอเต้าเอ้าเต้าเฮ็ดหยังมันอ้าวกะติ้งน่ะเคยเต้าฟิตนําซ่มือโอ้เต้าก็อย่าดมเต้า

เอ้เอ้เอซเฮากินข้าวนำเดอกินข้าวนำลูกเดอเมื่อเมื่อนีลูกกินข้าวกับยังกินกับผัดผักส่ไข่โดยเซบบเซบแล้วนกโป๊ะเซบเซบกินหลยๆเดอกินหล่ๆอิ่มๆ nơi kim kim hạt lại lai hãy nhanh keng keng đốt hạt cá lâm đục kìa đó, wow, kia mặt bụng, xong, yeah. buồn yen này kia, yen bờ, mày yen, kia một <laughs> lại lại. Tươi tươi nha, nha. <laughs> bố hát kè à, luôn bố hát kè kè là mình nhìn mình ác cắt nhìn mày ác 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 Châu, châu, ác ai ác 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 ai có pin ốc ác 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 กนินหัุน้นกินาลุนตอนน,นจะเกินกินหลุนกินน้ำกันเตาเดกกินน้ำกันเดี๋ยวลุกเด้อป้าน่ะเด้อปิงปลาแต่มมือเ้ามือมือเ้านี้เราตอนมีไล่สมบูรณ์มีหักกินหรอ Ít pin hay kín ít đôi mưa Lèn là giác nè đưa Mưa lèn ít pin ha Nè Nó hoa tê xuân đi tì lốt xuân tùa mà lời tì Đi nãy nằm ở lò ăn khắp lốt mà hơi đều พอดีมี F C ่ทางเนินเพิ่นมายำเนาะ F C ่ทางสหรัฐเพิ่นจะมามยำลูกลูกมือนี้พอดีบาบุนนำออกไปฮครับเพิ <Okay. S 1> ่อนอยากให้พเพิ่นมาเจือกันเราขึนเข้าวนเงินเดอก im là nóc đeo ba. Kim nam Kim nam đôi. không thôi. làm nướng tàu kín cặp cơm để, rồi tàu kín cặp ăn kín cặp hơi nhơn nhơn vậy, ăn kín vậy, lại được, tàu

Ng ai căn, kính khảo kính nằm cắn. nơ. Yêu bên ơi. Yêu bên đâu. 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 Yêu bên

แงคือกับนกินผักมีเมนเตมินดีมคือกับกนใหม่เมนเมผักยังดีอดผักกะหล่ำดอกกะหล่ำเส่บอยังยมกิน เม่กนไม่ด้ินืีเขากนไ่มือเช้าวันนี้เราบุมี่ค่กนป่า

그래 네 임자 너 오늘 몇개더 붙이게 สบายดีเยเยคิดมหมักลเลยยป่ะใช่มาใม่จะมาแลกเอาไหมสบายดีอีเลยสาดีสบายดีมาใม่จะมาแลกเอาไปลมนี่ทางไอ้เพื่นมายื้อยามทำข้าวเนาะโอ้ิอุ้มใจมหันมาเทิ่งกันแล้วเลยเพื่นเป็นเอี่ตามมาแต่เพือนลายเพื่อนก็อยู่ทางซาลัดเมริกาเนาะซาลาในตางเลนพีนองเลยเมนี่เพื่อนกอมา ก็พอตกิ้อาด็กน้อยลูกๆถึางคนพี่น้องเนาะอ่ะนลูกสบายดีลุงแล้วสบายดีแล้วเกิรขอบใจเ้อขอบใจเด้อเนเอ้าลูกลูกจอมเด้มาสบายดีไหมมาสบายดีไหมขอบใจเด้อขอบใจมายังขอบใจลุงเลยมายังอันนี้มัยังหลุกเชียวบอมาอีกเน้มาอีกเ้อมาอย่ง มักเกียมบ่แม่นมักลําใหญ่ลูกโอ้มกามักลําดลูกบจงอามาหยังบานจักห้องงอันนี้อ <withhold |ja|> ันนี้มันสิน่าจะชื่ออันนน็น่ะมักนี้เพิ่น่มักมักังนี่น่ะมักนี้มักีเนอกจากบ้านจัก็มีบ่ล่ะากีอันนี้ดิอันนี้มันมักยังอยู่ป้ามีบ่ลูกแบบนี้น มาเต้นเส้นเส้นกั็ไปฮอดในๆกันเนาะโอ้ขี่รถใบขนาดเลยในรถไใบเนอะน่าในขี่มานี่แรงหมดเลยถึงฮอดนอะเอ้าโอเคนะทุกคนนี่ทางไอ้เพื่อนก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนอนเดี๋ยวสาวนกก็จะขออนุญาตปิดคลิปกันแพงเท่านี้กันเนาะ กพื่สนกจะไปเกี่ยมพาเขาพานำเพื่อนกินเนะเาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรัคลิปนี้สนกขอเกล้าว่าสบายดี